Voyez.
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วน่าทานมากหนูทานเลยนะ
ว
โอเค
<laughs> แต่เมื่อกี้เป็น
เราก็ทานไปคุยกันไปนะโอเค
ฮะ คุยกันไปใช่ เมื่อกี้ให้เห็นภาพบรรยากาศของงาน World Expo แล้วเห็นไหม
ใช่ไหม
น่าไป
เนอะหนิงว่าคนไทยเป็นคนที่เก่งนะแต่ว่าเราต้องหนิงว่าเราต้องสนับสนุนชาติเราให้มันมากๆกว่านี้อีกเยอะๆมันต้องรักชาติจริงๆค่ะ
จริง เหมือนรักชาติเงี้ โอเค ลองชิม ไม่อ้วนด้วยเมนูนี้
อืมโอเคเลยค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคเลย
รสชาติแบบว่า เผ็ดไหมอะเผ็ดไปไหม
กำลังพอหนิงทานเลยค่ะ
อืม
อืม
บอกไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริงยังเรื่อยๆอยู่เลยค่ะ
<laughs>
ยังเรื่อยๆอยู่ค่ะยังเรื่อยๆอยู่
อืม
อืม
ไม่เชื่อ
จริงๆค่ะ
มีข่าวอ่ะ
แต่ คือถามว่ามีคนมาจีบไหมมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้างแต่ถามว่า
อื ม
จริงๆแล้วหนิงว่าจะไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้นะต้องโทษตัวเองหนิงว่าหนิงเป็นคนเรื่องเยอะเหมือนกันนะ
เลือกไหมเลือก
เลือกด้วยแล้วก็เรื่องเยอะมาก
เรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ ไม่รู้คืออาจจะเป็นหนิงเวลาคบกับใครหรือเวลาเกิดอะไรขึ้นที่แบบว่าเราไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยคือเราจะไม่ค่อยว่าว่าเขาเป็นยังไงแต่เราจะว่าเฮ้ยจริงๆมันมาจากตัวเราคือการที่มันเกิดความไม่เข้าใจ
อืม โทษตัวเอง
การเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองคนหรือไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
อ่ะ50%มันก็ต้องเราอีก50%ก็ต้องเขา
ค่ะ อืม จริง
แต่คนมันชอบส่วนใหญ่ชอบแบบ เป็นเพราะเธอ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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ดูตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นยังไงแต่ถ้าหนิงว่าลองดูตัวเองเยอะๆเรารู้ตัวเองเยอะๆว่าตัวเองเป็นคนยิ่งรู้ว่าเราเป็นคนไม่ดียังไงอ่ะจะทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้อะ
โทษคนอื่นอืม อืม
ดีกว่าที่เราจะไม่รู้ตัวเราเองว่าเราเป็นคนยังไง
แต่บางทีเราก็ไม่ผิดแต่ก็โทษตัวเอง
แต่หนิงว่านะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นน่ะอย่างว่ามันต้องคนละครึ่งครึ่ง
อืม
สมมุติเขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันกับเพื่อนหรือกับแฟนหรือกับอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเราไม่ผิดแต่แล้วทำไมเขาถึงคิดว่าเราผิดล่ะแปลว่ามันก็ต้องมีอะไรถูกป่ะ
อืม
อืม
แล้วผู้ชายแบบไหนที่ ning ชอบ สเปค
จริงๆไม่มีสเปคเลยใครก็ได้ที่เข้ากับเราได้ใครก็ได้ที่เป็นจิ๊กซอว์ใบสุดท้าย <laughs> ดูลาวอ่ะแหละอ้วก
<laughs>
คือแต่มันหาลำบากมากนะไอ้จิ๊กซอว์ใบสุดท้ายอะคือใครก็ได้ที่แบบ คือหนิงอาจจะเป็นคน
ต้องมีคุณสมบัติยังไงอ่ะ
คุณสมบัติอ๋อถ้าเป็นคุณสมบัติไม่โกหก
อ่าไม่โกหก
ไม่เจ้าชู้
<laughs>
คือ
มีกิ๊กได้ไหมมีกิ๊ก
คือมีกิ๊กได้แต่ต้องไม่โกหกนะ
โอ้ ยมีกิ๊กได้เออ
คือหนิงจะเป็นประเภทแบบถ้าพูดกับหนิงตรงๆโอเคได้หรือแบบจะไปไหนจะไปกินข้าวกับใครคือแบบ
อ่า อ่า
เออแต่ต้องบอกตรงๆแต่ถ้าเราจับได้ครั้งที่หนึ่งอ่ะผู้หญิงเป็นธรรมชาติถ้าจับได้ครั้งที่หนึ่งมันจะเกิดความระแวงแล้วพอเกิดความระแวงปุ๊บคราวนี้เราไปจับผิดเขามันก็จะกลายเป็นเราผิดอีกที่เราไปตามจับผิดเขานึกออกป่ะมันเป็นอย่างนี้
อ่า ใช่
มักจะไม่ค่อยแบบว่าเป็นธรรมกับผู้หญิงเท่าไหร่ผู้ชายมักจะแบบว่าโชคถูกตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกไงว่าสุดท้ายเราก็คงต้องกลับมามองตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราแล้วเราคิดอย่างนี้เราก็จะสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูก อืม เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ
เชื่อเชื่อมากๆด้วยเรื่องเนี้ยคือแบบ
อืม
เจอกับตัวเองมาเยอะเยอะมากๆคือแบบรู้สึกว่าบางที เหมือนเขากำหนดมาให้เราเจอกันแค่เนี้ย
อ่า
ต่อให้จะถูลูกถูกังยังไงต่อให้จะแบบไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ต่อเมื่อก่อนสมัยก่อนนะเขาบอกเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูหมอคนนี้เขาจะมีวิธีแก้เรื่องความรักอย่างนั้นนี่ก็ทำทุกวิถีทางอย่างนี้ก็บอกก็ไม่ใช่อะ
อืม ไม่ใช่
แล้วคนที่บางทีเราคิดว่าใช่แล้วก็ไม่ใช่
อืม
อืม
เห็นไหม
ใช่ไหม
แต่ต้องเจอน่ะต้องเจอในอนาคตได้เจอ
จะได้เจอไหมอ่ะ ก็ning ถึงบอกไงว่าพี่อ๋อมไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
คนนี้แหละคน
ning พี่โอเคพี่พร้อมพี่แต่งเลยพี่รอ ning พี่ไม่ได้แต่งแน่ๆ
<laughs> ไม่จริงอ่ะ
ไม่ได้แต่งแน่ๆวันนั้นเขาจะแต่งแล้วเราก็ดี้ใจกับเขาด้วยใช่ป่ะ
เพื่อนสาวก็แต่ง เออแต่งแล วอ่าเห็นไหม
เนอะเราก็ต้องเรียนรู้กันอะไรจากเขาก่อนนะ
เนื้อคู่ <laughs> นี่ไงเราไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวปุ๊บเราก็ดูงาน <laughs> เออ
เผื่อจะเจอเนื้อคู่ เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน 2-3 วันมั้งอีก2-3 วันอีกแล้วจะต้องมีงานแต่งงานเพื่อนที่แบบคบกันมาเพื่อนก็บอกว่ามานะแล้วก็อยู่แบบ
ค่ะ เออ
after party ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะได้เจออะไรดีๆเคลียร์งานเลย
อืม
เดี๋ยวได้เจออะไรดีไปไป
ไป ได้รับช่อดอกไม้อย่างนี้ไหมเคยยัง
ning เคยได้แล้วได้2 ครั้งแล้วแต่ก็เห็นว่ามันก็ไม่มีวี่แววไงถึงบอกว่า
อุ๊ย มันต้องได้ครั้งเดียวหรือเปล่า
ning ได้2 ครั้งแล้วหรือว่าหรือ3
อืม
ครั้งมะ
เอออ่ะ
คิดตามเลข3 เดี๋ยวรองานนี้อีกงานหนึ่งนะ
อ่ะสามครั้ง งานนี้ได้ปุ๊บใช่เลยเจอในงานเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นท่านชายน้อย
<laughs> ไม่เอานะ
ไม่เอานะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ต้องได้เจอพี่ผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
อืม
สาธุนะคะ
<laughs> ในจุดนี้แล้วระหว่างคนที่รักเรากับคนที่เรารักเลือกแบบไหนคะ
ระหว่างคนที่รักถ้าเป็นณเวลานี้ขอเลือกคนที่เขารักเราดีกว่าไม่เลือกละคนที่เรารักเขา
อ่า เคยเจอเหตุการณ์ว่า
คือที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกอะกรณีพี่บิ๊กเนี่ยคือเขาก็โอเคพี่บิ๊กก็รักเราแต่เราอาจจะรักเขามากกว่าที่เรารักตัวเราเอง
เรารักเขา อืม
มันก็เลยกลายเป็นความคาดหวังที่พยายามจะทำทุกอย่างแล้วต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้งั้นแล้วมันกลายเป็นไปบีบทุกอย่างซะแบบ
เห็นไหม
ซะมันเสียไปทั้งหมดเลยอะ
อ๋อ
หรือว่าคนที่รักเราดีกว่าเพราะถ้าเขาดีกับเราเขารักเรานะวันหนึ่งเราก็จะต้องแพ้ความดีของเขาป่ะ
อ๋อก็จริง
เนาะ
แล้วเป็นคนโรแมนติกไหม
มาก
มาก
มากเป็นคนโรแมนติกชอบสร้างความโรแมนติกให้กับตัวเองเยอะมากแต่
อ่าเช่น
อายที่จะทำกับ
อ้าว
อายที่จะแสดงให้คนที่แบบ
เรารัก
หรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยเนี่ยรู้ว่าเราเป็นคนโรแมนติกมากไม่รู้มันอายอะไรอะ
ค่ะ แล้วโรแมนติกกับตัวเองยังไงอ่ะน้องหนิง
ชอบแบบว่าอย่างถ้ามีเวลาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอย่างเวลาถ้ามีเวลาได้ทำอาหารได้นั่งทำขนมแล้วอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเราอยากจะจัดโต๊ะสวยๆนั่งกินดีๆอะไรอย่างเงี้ยนั่งทานอร่อยแล้วก็
อ่า นั่งทานแบบอร่อยอร่อย จุดเทียน
อะไรชิลๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ
อืม
คืออยากจะแบบเหมือนในหนังอะมากินข้าวกันไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาก็ไม่กล้าทำนะก็คือจะแบบโรแมนติกอยู่ของเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม เคยมีใครโรแมนติกใส่เราไหมคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้รับช่อดอกไม้วันวาเลนไทน์อยู่บนเตียงนอนเอาช่อดอกไม้เนี่ยมันชอบกุหลาบสีขาวแต่ต้องผูกโบสีแดงเท่านั้น
อ่า
เป็นโรคแบบนี้คือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันจะมี detail ก็ถึงบอกว่าเยอะเองไงคือกุหลาบสีขาวผูกโบสีแดงแล้วมันถูกวางไว้อยู่บนแบบบนเตียงอย่างเงี้ย Happy แบบ
โอ้เห็นไหม ข้อแม้เยอะอ่ะ อืม อ่า บนเตียง
happy มากมันเป็นความทรงจำที่เก็บเอาไว้แล้วดีมากแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะมีอย่างนั้นหรืออยากจะทำอย่างเงี้ยให้ใครแต่พอถึงเวลาแบบ
อืม ก็ไม่กล้า
ก็ไม่กล้าไม่เอาอายอ่ะมันไม่ใช่ character มันไม่ใช่อ่ะเออ
เออ
บางทีเจอแบบว่าผู้ชายโรแมนติกพูดจาดีๆแบบทำอะไรอยู่ครับเหนื่อยไหมครับอะไรเงี้ยก็จะเกิดอาการเขินเขินแล้วก็จะแบบเออไหวไหมอะไรเนี่ยผีเข้าเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆ
อ่า เออ เป็นไรบ้างไหมเนี่ย
แต่พอวางสายนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
ก็ยังเออ
ยิ้มอยู่คนเดียว
แต่พี่อ๋อไม่ค่อยชอบพูดแบบว่า เออขาขาพูดไม่ค่อยชอบถ้าเกิดผู้ชาย
ชอบนะ ตอนอย่างเงี้ยชอบให้คนมาพูดกับ ning เพราะ
ถ้าเกิดค่ะว่าไงคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ๆโอ้ชอบโอ้ยบ้าไปเลยบ้าไปเลยชอบมากชอบมากแต่ก็จะแสดงปฏิกิริยากลับไปว่าเออไหวไหมไหวไหมแต่ชอบมากแบบทำอะไรอยู่ครับคิดถึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยชอบ
คนลุก จริงเหรอ เอ อ เอาถ้าครับโอเคแต่ถ้าพูดคะนี่ไม่โอเค
โอ้ยพูดค่ะชอบมาก
จริงเหรอเออพี่อ๋อมไม่ค่อย
ชอบแบบว่าเคิม
ของพี่อ๋อมนี่ขนลุกไม่ไหวไม่ไหวถ้าอย่างนั้นไม่ไหวไม่ไหวเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวทานสปาเกตตี้หมดก่อนเดี๋ยวไม่หมดให้ล้างจาน
แต่ ไม่ไหวใช่ไหม เดี๋ยวไม่หมดเลย เรามากินกันดีกว่า
เอาเดี๋ยวช่วงหน้าไปทำของหวานให้น้อง ning ทาน
โอเคค่ะ
เราแป๊บนึงนะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะของหวานก็จะเป็นบลูเบอรี่สมูทตี้ค่ะง่ายมากๆนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent, la mer
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟสาวสวยกันนะคะ
des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond.